อัปเดตฟ้าฝนสภาพอากาศล่วงหน้าจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ECMWF ระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 65 ไปจนถึง 5 มกราคม 66 นะคะ มาอัปเดตฟ้าฝนมาอัปเดตอากาศช่วงปีใหม่กันเลย ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้า ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยในช่วงวันที่ 28 ธันวาคม 65 ไปจนถึง 5 มกราคม 66 ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นต่อเนื่องท้องฟ้าโปร่งแดดแรงโดยเฉพาะในช่วงกลางวันเนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงยังแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าส่วนยอดดอยยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดระวังรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงระวังอัคคีภัยและการเดินทางสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยนะคะสำหรับภาคใต้เรามาเช็คกันเลยว่าสภาพฟ้าฝนเป็นอย่างไรภาคใต้ยังคงมีฝนน้อยมีฝนเกิดขึ้นได้บ้างในช่วงของภาคใต้ตอนล่างคลื่นลมมีกำลังค่อนข้างแรงชาวเรือชาวประมงยังต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังสภาพอากาศช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สภาพอากาศยังคงเย็นต่อเนื่องถึงแม้มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมจะมีกำลังอ่อนลงบ้างในช่วงวันที่ 28-30 ธันวาคม 65 อากาศอุ่นขึ้นตอนกลางวันจะมีอากาศร้อนขึ้นมีเมฆฝนเล็กน้อยบางแห่งบริเวณตอนบนของประเทศไทยส่วนภาคใต้มีฝนบางแห่งโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างและภาคใต้จะกลับมามีฝนชุกฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้งตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม 66 เป็นต้นไปสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้นะคะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังร่ำรวยเงินทองอย่างที่ใจหวังในปี 2566 ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย